เฮ็ดใส่ อืมหอมแล้วค่ะ หอม โอ้เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
หมกแพรว
พากินค่ะพี่น้อง
ผ้า กิน หรือว่าผ้าสวบนี่แหละครับพี่น้องครับ
โอ้ย
<laughs>
ได้อันนี้ค่ะ หมกปลา
เบิ้ง คลิปบางหันเข้าไปหาปลาซิว
แมนค่ะ
หมกเรียบร้อยและบาดในคลิปนี้ครับพามากินกันนะครับหมกปลาซิวเป็นอาหารอีสานพื้นเมืองเฮานะครับกับบัก
ถั่ว
อืมบักทั่วนะครับ
บักถั่วบ่พอได้ข้าวจี่มาพร้อมค่ะพี่น้อง
เขากี้หรือเขาไม่
ข้าวจี่
เอา
ข่อยมักกิน
เอาเคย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 
อิหยังเคย
ไข่เด้
ไข่แม่ไข่แม่ข่อยสิให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่เคย โอ
ว่างามปานใด้
เอาเอาเอา
ว่ามันสิสุกคือมันสิไหม้
หมกฮ้อนๆหมกใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องครับ ฝีมือแพรวพราว สาวอีสานคนโกอืมบักทั่วนะครับ
บักถั่วบ่พอได้ข้าวจี่มาพร้อมค่ะพี่น้อง
เขากี้หรือเขาไม่
ข้าวจี่
เอา
ข่อยมักกิน
เอาเคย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 
อิหยังเคย
ไข่เด้
ไข่แม่ไข่แม่ข่อยสิให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่เคย โอ
ว่างามปานใด้
เอาเอาเอา
ว่ามันสิสุกคือมันสิไหม้
หมกฮ้อนๆหมกใหม่ๆเลยเด้อพี่น้องครับ ฝีมือแพรวพราว สาวอีสานคนโก สุริโยบ้านทง
พี่น้องเพิ่นสิว่าแนวกินคือนับมื้อน้อยลงแท้น้อซั่น
เฮาเน้นอาหารอีสานครับบัดนี้ นะครับพี่น้องโอ้โห้
โอ บุ้ย
เคยออกครับ
อืม
เห็นบ่
นี่นะคะพี่น้องโอ้ยหอมหอมเนี่ยนะหมก
ถึงมันสิหน่อยแต่ว่าเป็นอาหารที่หากินยาก
จ้า
หมกปลาซิว
ดึงขึ้นไปอีกนะ
ฮะ
ดึงขึ้นไปอีกนะ
ดึงไป
หมกปลาซิวน่ะ
โอ้
เออดึงหมกขึ้นไปเออนั่นแหละพี่น้องเพิ่นบ่เห็นตัว
พี่น้องบ่เห็นบ่ โอ
เออ้แบออกสิได้ไหม เออคือสิมักคักเนาะเพิ่นน่ะ
ขอจำก่อนได้บ่นี่หิวข้าวละ
ได้เอาเลย พูดน่ะ แซ่บแม่นบ่
อืม หมกจังได๋มาแซ่บคักครับ
ห่วยคนมีฝีมือเนาะ
เครื่องแห้ง
ธรรมดาแหละบ่แพงเครื่อง
บ่แพงเครื่อง
บ่แพงเครื่องมันจะแซ่บหมดแหละ แต่ข้าวเหนียวจำเบะจำเบะ โอ้พี่น้อง
จริงๆว่าจะไปเอากุ้งเนาะ
แม่น เรียกว่าสิไปเอากุ้งแหละ
มันได้ปลาซิวครับพี่น้องครับ
คุยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เอาปลาซิว
ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาซิวใส่กันนี่ค่ะ
มันเป็นตัวรถ หาอีตู้ใส่น้ำ
อืม กับบักทั่วใส่
หอมผักอีตู้เนาะ
อืม
หอมเครื่องมั้ง
โอ้โหบ่ เขาจี้ใส่ปลาแดก
บริกีใส่ไฟบ่
ใส่ผักอีตูน้ำแซ่บ
เฮ็ดไปสองสามหมกพุ่นละ
สองหมก เข้ากัน ผู้อยู่ต่างประเทศเพิ่นไม่ได้กินแบบนี้เด้
พี่ฮอด พี่น้องเพิ่นอยู่ทางไกล
พี่น้อง อืม
แล้วหมกฮวกเอา นี่มากินอ้างอีกแล้วอ่ะ
อืม
จ้ำเอาก็ได้เด้อ
อืม
จ้ำเอามันจะได้ รสชาติ
อืม พี่น้องมาอีกแล้ว ผู้เฒ่าสมัยตะกี้ลูกเพิ่นหลายเนาะ เพิ่นมีแนวกินเพิ่นก็จำเอาเด้ พี่น้องค่ะ ตอนบักพริกน้ำค่ะหืม
อืม ว่าเป็นหยัง
หืม
ฮู้บ่ว่า ผู้เฒ่าตะกี้ลูกคือหลาย
เป็นหยัง
รัฐบาลสนับสนุนต่อ
อืม
ผู้ใดมีลูกหลาย มีเงินซอยจากทางการ เพิ่นก็เลยพากันผลิตยังไง
บ่แม่น
แม่นพ่อข่อยบอก บัดนี้ แต่ก่อนประชากรมันน้อย
อืม
คนมันน้อยคนไทย
เพิ่นบ่มียาคุม
มีอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ให้กิน เพราะว่าแต่กี้คนมันน้อยคนต้องการประชากรมันหลาย บัดนี้ซุมื้อนี้มันล้นตลาด ก็เลยผลิตยาคุมมา
อืม เห็นบ่ ห้องลุมเถอะ มองตองใหม่นี่หอมขนาดนี้เนี่ย เห็นบ่
จำ
แค่นี้ก็อิ่มแล้ว อยู่บ้านนอกข้าง กินยังไร
ห่วย เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอมเด้อ เนาะ หมกใส่ใบตองหอมเลย
อืมหอมหอม มากินอยู่หน้าก็สั่งพี่น้อง ทั้งแมงวัน
โอ้ นี่ว่าคน <laughs>
อืมตอนเนี้ย เห็นบ่ มันไหมไหมน้ำใบตองมันหอม
ใช่
อยู่ก้นๆใบตอง
แซ่บนี่
อืม หมกใส่กุ้งพร้อมเนาะ
อืม
แซ่บขนาด
พ่อใหญ่ว่าบ่ให้หมกใส่กุ้ง
มันสิแย่แล้วบ่
อืมเนี่ย ว่าเขาสิหมก เอาหนวดมันออกก่อน
เผ็ด คนยุ่มหมกพริกใส่ตั้งหลาย
หากินหาอยากไปอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย สุขเมืองฟ้าก็บ่รอบ้านเฮาดอกเนาะแต่ลางคนมันก็จำเป็นที่ต้องไปหาเงินหาทอง
แม่น
นะครับ โอ้ย เป็นไปได้ก็บ่อยากหนีจากบ้านละหมกเอ้ยไปพุ่นว่า
อืม
ไผสิไปอยากอยากอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ
อืม
นั่นความจำเป็นนี่ล่ะ เรื่อง การเรื่องงานนำแน่นะครับ อาชีพของแต่ละคนบ่คือกัน
อืม โอ้กุ้งตัวใหญ่ค่ะพูดนะพี่น้อง อืมถั่ว ถั่วหน่วยนี่สมบูรณ์แท้ เนี่ย
ไม่เจ้า
อืม ไม่เจ้าอ่ะ
อันตันเนาะ
อืม
ว่าพื้นเมื่อคืนนี่ ตำบักหุ่ง ตำข้าวปุ้น ท้ายไว้แล้วล่ะพี่น้อง
อืม
เบอร์มัน
ทายไปโอ้ตำข้าวปุ้นสัวจานพี่น้องเอ้ยใส่แคบหมูอย่างแซ่บ
ก็เลยบ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียศูนย์อะไรยังวะ โอ้ได้สิขวมลงนี่ ได้สิเป็นเท้าบัวไร่นี่นะ
อืม
บัวล่วงเจ้านะ
อืม ข้าวจังไร ไม่ขึ้น อืม เบิ่งกุ้งพี่น้อง
ไม่ขึ้นตาสวด
กุ้งไฟตัวใหญ่ใหญ่คักนี่เนี่ย
อืม
พูดนะ
กุ้ง กุ้ง ไฟไง
เอาไปเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาได้หรอ
จะเฮ็ดบ่จะกินบ่เขาจะเฮ็ดให้กินกุ้งแช่น้ำปลา
ว่า
พี่น้องกุ้ง โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งกินมาเนี่ย อืม หอมผักอีตัว หมกพริก อืม
เบิดบ่เขาจี้เจ้า
เบิดข่อยหิวข้าว เราผ้าข่อยตื่นตั้งแต่ ตีห้าครึ่ง ตื่นตีห้าครึ่งมาอาบน้ำลงมาจอมกุ้งจอมปลาซิว กว่าจะเฮ็ดแล้วก็สวยเก้าโมงครึ่ง
คืออยาก คืออยากหมกปลาซิว ในกุ้งมากกับมันจะมาขัวกินกับตำบักหุ่งครับ มึง
อืมหมกใส่กันนะ
หน่อยก็กุ้งกาฬสินธุ์หน่อยนึงพี่น้อง
อืม
<laughs> มันสมบูรณ์เนาะ
อืม นี่ก็คือคนตึกกันนะ
คนตึกเจ้าบ่ตึก
มาติ
<laughs>
จำกันนะ
ปลาที่ใหญ่ที่สุดในน้ำโขง คือบ่ล่ะ
ข้อหยัง ปลาอีหยัง
ปลาคาบโขง แต่ว่า คนไทยเขาเอิ้นปลาอย่างนี้
ยังวะพี่นางฮู้บ่ค่ะ
เอ้า ข่อยฮู้อยู่
บ่
อืม
อะไร
ปลาเอ็กซเรย์
ฮะ
ปลาเอ็กซเรย์
คือว่าจั่งซั้น
โอ้ ตอนมันยังบ่ตายน่ะ
อืม
จับซองมึงเห็นฮอดกระดูกเนาะ
โอ้
เห็นฮอดก้างมันเนาะ
ข้อยบ่เคยได้ยินดอก
ปลาเอ็กซเรย์ พี่น้องบ่เชื่อลองไปเปิดเบิ่งนะ แม่นบ่หมก ไปเปิดเบิ่งใน Google ปลาเอ็กซเรย์พิมพ์เบิ่ง เนี่ยปลาคาบขวางครับ
บ่
ศึกษาแล้วจะมาบอกพี่น้องฟัง อืม
นี่นี่ตัวเพิ่นว่าแซ่บจนเลียตองไหม
อืม
เนาะ
ใส่ปลาแดกจังหน่อย
ใช่ใช่ปลาแดกอืม
เนาะ
อืม
สมพ่อข่อยหอมปลาแดก
อืม
ปลาเอ็กซเรย์ แต่ว่า พี่น้องชาวประมงผู้ลางคนเพิ่นแพร่ออกเด้ เอิ้ดเพิ่นแพร่ได้จั่งใดนะ
อืม
เนาะ
แม่น
คันแม่นเฮากายไปทางขอนแก่นก็สิไปแวะอยู่อัน อิหยังก็ หม้องเพิ่นขายปลา
อืม
เขื่อนอุบลรัตน์
มันต้องมีสักวันที่เราต้องไป
ถ้ามีโอกาสไปวะก็สิไปแวะเบิ่งปลา ไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็สิซื้อมา
เจ้าฮู้บ่
บ่
เวลาลงคลิปไปแล้วเนี่ย ไปนั่งเบิ่งเด้
อืม
ไปนั่งเบิ่งคอมเมนต์ อ่านทุกคอมเมนต์
อ่านดูคอมเมนต์
แม่น มันถึงยอดวิวเฮาสิน้อยแต่ว่ากำลังใจเฮาหลายเด้ค่ะพี่น้อง
กำลังใจหลาย พี่น้องมาให้กำลังใจหลาย สู้ๆนะว่าซั่น
สู้ๆเด้อแพรวพราวหมกฮวก
อืม
เฮาก็ดีใจเด้ค่ะพี่น้อง เห็นพี่น้องมาให้กำลังใจเฮา
บ่เป็นหยังดอกพี่น้องก็คอยเบิ่งไป บอกพี่น้องบอกอันหมู่พวกหมู่เฮาพี่น้องญาติมิตรสหายน่ะ เอามาเบิ่งช่องแพรวพราวนำแหน่ เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮาได้มีกำลังใจขึ้นหลายๆ
อืม
หือเป็นจอง สิกินเลย
<laughs> กินมาเจ้า โอ้ขอเพชรแล้ววันนี้เอาน้ำมาให้กินนะ โอเค บักไม่ขึ้นไม่อีกแล้วไม่ขึ้น
ไม่เพื่อนดาวปัว
จ่อมันมานำหยัง
หืม โชคมันมันเนาะ
<coughs>
ไม่เห็นกระตุบกระตับอยู่พี่มาไล่สดอยู่พี่เนาะ
แม่น เฮ็ดหม้องเฮ็ดแนวกินโลดเนาะ
อืม
อีหลีเด้
เฮ็ดแล้วก็ออกมากินเลยเนาะ
แม่น อันนี้คือเรามีความพยายามสูงที่ว่าเราเฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วเราก็ออกมากิน
กินอยู่ตรงหน้า
ว่าอยู่บ้าน มันแดด
มันเสียงดังครับ มันเสียงรบกวน
มันเสียงดัง
ดอกพริกนี่คือบ่จำเลย
เผ็ด
จำใส่เลยดอกพริกเนี่ยมา
เฮ็ดเองเผ็ดเองเนาะ
พี่น้อง
อืม
ว้า
เผ็ดบ่ล่ะ
ปลาซิวยังมาแซ่บกว่าเลย
อืม มันอยู่กับคนเฮ็ด
ปลาคาบโค้ง คาบขวางก็แซ่บเลย อวบดีไหม
อืม
อวบ งามดีว่ะ
ปลา
อืม ขาวจั๊วะ เซ็กซี่ ปลา หึงคนปลานี่ก็ได้
ข่อยว่าที่เจ้าเว้ามามันบ่แม่นปลาเด้
ปลาตัว
มันคนคักๆ
อืม คนจังได๋เฮา เห็นบ่ โอ้
อืม
นายจ้องหัวไว้ข่อยไป
ปลาอิหยัง
ปลาซิว
โอ้ เอาไว้หมกบ่
เพิ่นว่าแซ่บอยู่หัว
ฮ้อนในอะ ยำข้าวยาก
เฮ้ยไหนฮ้อนใน
เอาพัดลมมาเป่า
สิบ่ติดแอร์
<laughs> ติดแอร์ในช่องปากว่าติ
อืม
โอ้มันก็โพดโพด
ฮ้อนในเนี่ย ฮ้อนนอกแค่นั้นเนาะ ไปเปิดพัดลมใส่นะ
อืม อืม
มีเห็ดกระด้างอยู่ด้วยพี่น้อง ยังบ่ได้สุก
เมนูต่อไป
อันนี้กินหา หากินหาอยากอีสานบ้านเฮานี่แหละ
แนวกินอีสานแซ่บๆบาง
มาเบิ่งเบิ่งพี่น้องมักมักกัน มักเบิ่งคลิปอาหารอีสานนี่เนาะ
อืม ซุปหน่อไม้เด้เพิ่นเบิ่งดีตัว
ตอนนี้กำลังหาแมงหนางำอยู่
บ่มีดอกแมงหน้างามนะ
มาหมกอยู่พี่น้อง อืม
มันเป็นไง
ไม่หนังอ่ำ
โอ้ยบ่เคยกินเด้อ
เจ้าหัวมันเป็นไง
เป็นไง
ช่างกับเจ้ามึง
เจ้าไปซ่องให้แม่ ห่วย
งามมากงามมาก
อันเด้
อิ่มแล้วบ้าเนาะ หอม หอม ตะไคร้ใบมะกรูด
อืม ใบมะกรูดใบใส่คือสีหอมเดี๋ยวนี้ <laughs> หอมตะไคร้หอมผักอีตู ครับพี่น้อง กินยังก็เป็นตาแซ่บเลยเจ้า ขนาดกินน้ำยังเป็นตาแซ่บ
ว่าเพิ่นบ่จ้างไปไปกินได้บ่
จะไปกินใส่
น้ำร้านอาหาร
โอ้
โอ้ยจ้างหมกฮวกไปกินอาหารโชว์เลยมีบ่ ไม่หีบก็อย่าถิ่มนะนี่
นอนฝัน
เวลาเมียเว้ายากข้อหัวปักรถ
เอ้าอิ่มแล้วตัวบัดทีนี้พี่น้อง
ก็สิแม่นตัวให้พรตัว อายุวันโนสุขังพระแดง
เอาอิ่มแล้ว พอกันเมนูต่อไปค่ะเมนูหน้า
แต่ว่า
ซุปเห็ดกระด้าง
ซุปเห็ดกระด้างใส่บักทั่วบ่
ใส่บักทั่ว
ผักกาดหญ้ามีบ่
ผักกะหญ้าบ่มีมีแต่ผักสะเดา
ผักสะเดายอดผักกอก
อยู่ใส่หยอดบักกอก มีซั่นบ่
นี่เนาะ
โอ้ยสิไปปีนเอาน่ะบ่
แต่ว่าต้องมีผักกาดหญ้าต้องไปเบิ่งริมริมริมห้วย
มันบ่มี
หืม
บ่มี
บ่มีบ่
มันมันไม่ใช่ยาม
โอ้ไม่ใช่ยามเหรอโอ้เอาไม่เป็นไรมีผักอะไรเราก็กินไปนั่นแหละพี่น้องเนาะเอ้า
ใช่ อืม จ้ะ ค่ะ
ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง
ก็ไลค์ก็แชร์
แล้วก็บอกพี่บอกน้องไปบอกผู้ใหญ่บ้านพี่น้องเด้อประกาศหัวกระจายข่าวยามมื้อเช้าเนี่ยอย่าลืมกดติดตามช่องแพรวพราวสาวอีสานนะบางทีนะ
โอ้ยโผดละเอาละพี่ละน้องสำหรับคลิปนี้ไปละจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ